คุณตาวครับพี่ตาวครับถ้าผมไม่ได้เป็นวิศวกรถ้าหนูไม่ได้เป็นวิศวกรเนี่ยผมทำงานรับเหมาได้หรือเปล่า ต้องไป take course ต้องไปเรียนวิศวกรให้จบได้ใบประกอบวิชาชีพไหมเดี๋ยววันนี้มาฟังกัน คำถามนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ผมได้ยินค่อนข้างบ่อยจะมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนี่แหละ inbox เข้ามาในหลังบ้านหลังเพจนะครับแล้วก็ถามว่าเฮ้ยจำเป็นหรือเปล่าว่า จะต้องเป็นวิศวะถึงจะรับเหมาได้ ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะ แล้วผมก็นั่งคิด คือตัวผมเองเป็นวิศวะนะ แต่ผมนั่งหาหลักฐานให้ทุกๆคนที่ถามกันเข้ามาพอเข้าใจว่าท่านที่ถามเนี่ยก็มีความสนใจ อยากจะทำงานด้านรับเหมานะผมก็เลยนั่งหาหลักฐานมองไปที่ผู้รับเหมาเก่งๆนะครับที่เคยเจอรอบตัวตั้งแต่งานหลักหลายๆล้านนะครับหลายสิบล้านจนไปถึงระดับหลายร้อยล้านผมพบว่าข้อหนึ่งนะของผู้รับเหมาที่ทำงานรับเหมาแล้วก็สำหรับผมผมมองเขานะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จได้ ข้อหนึ่งไม่ใช่วิศวกร ไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่วิศวกรโยธาแต่เป็นวิศวกรไฟฟ้า ไม่ใช่วิศวกรโยธาแต่เป็นสถาปนิกคือไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เรียนสายสามัญมาทางนี้เลยผมหมายถึงแบบนั้นนะครับข้อหนึ่งของผู้รับเหมาที่ประสบความสำเร็จที่ผมเจอเนี่ยไม่ได้จบวิศวะนะครับสำหรับคำตอบนี้ แต่ถ้าถามผม ให้ผมมองว่าเฮ้ยต้องเรียนหรือเปล่าต้องมีความรู้เฉพาะทางไหมผมให้มุมมองแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับงานที่เราทำเช่น ถ้าเราจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเสาเข็มเกี่ยวกับเรื่องการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องการเจาะการตัดโครงสร้าง ถ้าเป็นงานลักษณะพวกนี้ผมบอกเลยว่าควร ที่จะต้องจบวิศวะวงเล็บอย่างยิ่งสำหรับผมนะครับผมมองแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานค่อนข้างเฉพาะทางนะมันไม่ใช่งานที่เป็นงานครูพักรักจำได้อะหรือมันไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายนะครับมันเป็นศาสตร์มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นนะครับบางทีเราเห็นเขาทำกันง่ายๆดีดบ้านง่ายๆเราเห็นเขาตัดคานง่ายๆเสริมคานง่ายๆแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราเห็นนะครับถ้าทำอย่างถูกต้องมันถูก ผ่านการคิดคำนวณผ่านกระบวนการหลายอย่างละกว่ามันจะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดูแล้วเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นในทางกลับกันนะ ถ้าเรารับงานที่เป็นงานรีโนเวทงานตกแต่งภายในตกแต่งผนังตกแต่งฝ้า ระบบไฟฟ้าง่ายๆนะครับทั่วๆไปตามอาคารบ้านเรือนพื้นอลูมิเนียมหน้าต่างฝ้าทาสี ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเราไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องจบวิศวกรหรือจบสถาปนิกเพราะว่าในการผู้รับเหมาเราไม่ได้ผู้ออกแบบอยู่แล้วด้วยซ้ำ เขามีแบบมาให้เราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดสำหรับสถานการณ์นี้คือ อย่างน้อยเราต้องเป็นคนที่ รู้สถานการณ์ บริหารงานเก่ง วางแผนงานเป็นรู้ลำดับเข้าก่อนหลังรู้ขั้นตอนการทำงาน และรู้ต้นทุนสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็จะสามารถที่ ไม่ว่าคุณจะจบวิชาชีพไหนก็จะสามารถทำให้ทำงานรับเหมาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมอยากให้เราลองหาหลักฐานคนรอบๆตัวเราหรือผู้รับเหมาที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จดูเนาะเราไม่ต้องเกินครึ่งนะเราเจอแค่คนสองคนว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องจบวิศวะแต่เขาสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากธุรกิจนี้เขาสามารถที่จะทำงานนี้ได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขเนี่ยลองดูผมยกตัวอย่างง่ายๆนะอาจจะเป็นแค่บริษัทกระเบื้องยางเจ้าของบริษัทกระเบื้องยางเฮ้ยอันนั้นมันก็เป็นหนึ่งในงานรับเหมานะอย่าลืมนะบริษัทกระเบื้องยางเนี่ยขายกระเบื้องยางให้คอนโดคอนโดหนึ่งแล้วใช้ทุกฟลอร์คิดดูดิเท่าไหร่ละคืองานเดียวนี่ <laughs> อยู่ได้เป็นปีเลยนะสมมติว่าเป็นบริษัทแบบเล็กๆขนาดเล็กขนาดกลางถูกปะหรือ เอ่อขายหลอดไฟ ขายวัสดุต่างๆเนี่ยเอาให้ได้แค่คอนโดซึ่งขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยเดี๋ยวนี้เอาให้ได้คอนโดคอนโดเดียวเองพวกนี้ก็เป็นหนึ่งถูกปะเป็นหนึ่งในงานรับเหมาเหมือนกันแต่เขารับเหมาในหมวดงานเฉพาะหมวดงานนั้นๆเขาต้องจบวิศวะอ๋อ ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง ก็ให้เป็นไอเดียแล้วก็ให้เป็นเชื้อไว้ให้เราไปมองหาฟืนเพิ่มเอาเองจะได้เติมไฟเติมพลังถ้าอยากจะทำจริงๆนะครับพอมีหลักฐานแล้วเราจะได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฮ้ยเขาทำได้เลยทำไมเราอะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นนะครับว่าที่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นงานพวกเนี้ยหมวดเฉพาะทางเนี่ยก็ควรที่จะจบวิศวะโดยตรงนะครับตามสาขานั้นๆแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าไม่จบก็ทำงานได้งานรับเหมาเนี่ยแต่ถ้าจบมาเนี่ยมันเหมือนมีแต้มต่อนะครับเพราะว่าพวกเราจะมีเรียนเรื่องวิชาพวก construction management นะครับการบริหารงานก่อสร้างหรือการทำ บี โอ คิว การทำแบบอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เป็นเป็นทักษะที่แบบเหมือนเอื้อให้เราทำงานรับเหมาได้ง่ายขึ้นพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนมาก็จะได้แต้มต่อตรงส่วนพวกนี้นิดหน่อยแต่ก็นั่นอีกอะ อีกนั่นแหละผมเคยพูดในหนังสือเสียงนะแกะนิสัยผู้รับเหมารวยแล้วว่ามันมีคำคำหนึ่งที่ที่ผมพูดในนั้นคือ resourceful นะครับคือ เราอยากเป็นคนที่ขาดแคลนทรัพยากรนะครับจริงๆถ้าเราจะทำงานรับเหมาจริงๆ ไอ้เรื่องที่ผมบอกอะ ไอ้ทั้ง construction management ทั้งการทำ บี โอ คิว การทำแบบอะไรพวกนี้จริงๆเราสามารถหาจ้างคนอื่นทำได้เต็มไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าหลักใหญ่ใจความเราก็ต้องเข้าใจเนื้องานด้วยแล้วกันนั่นแหละที่สำคัญเนาะเราต้องเข้าใจเนื้องานต้องเข้าใจขั้นตอนในการทำงานนะครับต้องเข้าใจความเสี่ยงต่างๆนั่นก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานรับเหมาได้ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมนะอย่างที่บอกแกะนิสัยผู้รับเหมารวยนะครับกับน่าจะรู้ก่อนเริ่มรับเหมาเป็นหนังสือเสียงเนาะ น่ารักน่ารักฟังสนุกนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจฟังก็จะได้ประโยชน์เยอะนะครับถ้าใครสนใจเรื่องงานรับเหมา มีความสุขกับงานก่อสร้างครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็คอยให้กำลังใจทุกท่านนะครับทั้งที่ทำอยู่ ทั้งที่กำลังจะเริ่มทั้งที่สนใจและคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งอยากจะเข้ามาในวงการนี้ เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมีความสุขกับงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน